สวัสดีค่ะ
กลับมาติดตามเล่าไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีคดีดังเรื่องใหญ่หลายเรื่องที่เราต้องคุยกันนะคะ เราต้องบอกว่าผ่านมา1สัปดาห์แล้วนะ แต่ว่า ยังไม่แผ่วเลยอะ แล้วก็ต้องจับตาสัปดาห์หน้าด้วย เพราะว่าจะมีล็อต2สำหรับคดี ดิไอคอน
คือจริงๆเขาบอกว่าเมื่อวานมันมีข่าวล็อตเล็ดรอดออกมาแล้วว่าจะมีล็อต2แต่ว่าเช้านี้เห็นบอกว่าจะรีบทำล็อตแรกให้จบก่อน แล้วมันจะช้าไปไหมอ่ะ
ไม่หรอก เพราะว่าคือในส่วนของตำรวจอะมันมีหลายหน่วย ทีนี้คนที่ทำเรื่องของพนักงานสอบสวนนะในเรื่องของสำนวนนะก็ทำไป แต่ในเรื่องของการสืบสวน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นทางการเงิน เป็นเรื่องของเครือข่ายอะก็ต้องใช้อีกชุดหนึ่งอยู่ดี คืออันนี้ได้คุยกับผู้ช่วยผบตร.แล้ว ท่านพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีเนี่ยก็บอกว่า อยู่ระหว่างการเร่งดำเนินการก็จะจัดทำให้เร็วที่สุดเนาะก็ต้องแบ่งงานกันทำ เพราะว่าเมื่อเช้าก็ DSI ก็บอกว่าตอนนี้ก็สอบเรื่องของเส้นทางการเงิน สอบเรื่องของเงินคริปโตที่มีการโอนกันไปก่อนหน้านี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ DSI ก็ไปยึด เซิร์ฟเวอร์มาแล้ว แต่ทีนี้มันเป็นเรื่องที่ยาก
อืม
คือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันอาจจะสามารถที่จะเช็คเส้นทางการเงินที่เป็นเงินใน เงินที่จับต้องได้ แต่ถ้าเป็นคริปโตเนี่ยค่อนข้างจะยาก แล้วก็ DSI เองก็บอกว่าตอนนี้ก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยดู เพราะว่าเป็นคดีที่ DSI อาจจะไม่ค่อยชำนาญการเท่าไหร่ในเรื่องของคริปโตเนาะ
ตอนนี้ข้อมูลของคดีมันเยอะมากนะในแต่ละวันที่ออกมา คือมีทั้งข่าวจริงข่าวลือมีทั้งคนนั้นพูดคนนี้พูดจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยก็คือสรุปความได้ว่าจับได้ตอนนี้ทั้งหมดก็คือ18รายใช่ไหม แล้วก็
ใช่
ตอนนี้ก็มีล็อต2ที่คนกำลังรออยู่ว่าจะมีใครบ้างแล้วก็มันก็มีข่าวลือนะลือว่าภรรยาของคุณกันกันตถาวรเนี่ย หนี
ก็สะพัดตั้งแต่คืนวันศุกร์ต่อวันเสาร์เนอะข่าวเนี้ย แต่ว่าทีนี้
ใช่
ก็เห็นโพสต์อีซอนี่แหละโพสต์ก็เลยถามอีซอว่าสรุปยังไง อีซอตอนนั้นก็ยังไม่รู้อีก แล้วโพสต์ทำไมก่อน โพสต์ทำไม ก็เลยบอกว่า
คือคนสงสัยว่าสามีติดคุกเนาะจริงๆน่ะมันน่าจะเห็นภาพของภรรยาที่ออกมา คือมี action ของคุณพลอยเนี่ยเขามีแค่ตอนที่ก่อนจะโดนหมายจับว่า ให้กำลังใจกันแล้วก็โดนถล่มเละเลยแล้วก็เหมือนปิด ไป
ได้เยอะไม่ได้สิ เพราะว่าตัวเองก็คือเป็นแม่ข่ายไง
นั่นไงคือปัญหาแล้วตอนนี้คนก็คลิปออกมาเยอะแยะมากมาย
นั่นน่ะ ก็ จับสังเกต ว่าทำไมถึงได้ ทำไมถึงเงียบไปก็คือนั่นแหละก็คือจริงๆตัวเองเป็นแม่ข่ายอันนี้สำคัญ อันที่สองเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ เงินที่เบิกไป
1.8 ล้าน
เบิก ทำไมถึงเบิกแค่ล้าน
ใช่
ทำไมไม่เบิกออกมาให้หมดหรือว่ายังไงทำไมมันดูน้อย ทำไมต้องเบิกแค่ล้าน
เขาก็สันนิษฐานกันว่า1.8 ล้านเนี่ยน่าจะเบิกมาเพื่อ เตรียมประกันตัวหรือเปล่า จริงๆ1.8 ล้านถ้าจะบอกว่าใช้เพื่อหนีก็ไม่น่าจะได้นาน ถ้ามองในมุมของ แล้วตอนนี้ก็ไม่น่าจะหนีออกนอกประเทศได้ง่ายๆแล้วถ้าไม่ใช่ถ้าเป็นช่องทางปกติเนาะเพราะว่าต่อให้ตัวเองไม่โดนหมายจับอะไรอย่างเงี้ยการ หนีออกนอกประเทศมันก็เครื่องบินอย่างเดียวอ่ะก็คิดว่าไม่น่าจะไปได้ง่ายๆน่าจะถูกจับตาพอสมควรยกเว้นถ้าหนีออกตามช่องทางธรรมชาติแต่ก็มีข่าวลือออกมาว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้ไปไหนแต่ก็เครียดมากแล้วก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน
อืมเพราะว่าก็
เห็นว่าแบบนั้น
มาที่ต้องดูแล
ใช่ลูกเล็กด้วยสองคนยังต้องดูแลอะไรอย่างนี้แล้วจริงๆก็เมื่อวานนี้มีช่องหนึ่งก็ไปขุดธุรกิจเยอะแยะมากมายก่ายกอง ก็ปิดตัวไปเยอะมากแล้วจริงๆเมื่อวานนี้ที่ได้ดูข้อมูลธุรกิจของทางภรรยาคุณกันนะคุณพลอยเนี่ย ตัวเลขไม่โอเคนะแบบว่าเปิดธุรกิจ100,000กำไรหนึ่งกำไรหลักหมื่นหลักแสนถ้าเกิดมันไม่ใช่ธุรกิจที่ เขาเรียกว่ายกเว้นตัวธุรกิจที่เป็น ทำพิธีกรทำโชว์อะไรเนี้ยซึ่งรายได้หลักน่าจะมาจากคุณกันนั่นน่ะ ธุรกิจอื่นๆคือรายได้ต้องบอกว่าไม่นับว่าเป็นรายได้หรอกกำไรปีละหลักหมื่นอ่ะมันไม่น่าจะทำให้เขาใช้ชีวิตขนาดนั้นได้แต่ก็น่าจะเป็นหลักๆมาจากทางคุณกันมากกว่า ก็ยังเป็นที่น่าจับตาแล้วหลายคนก็ลุ้นว่าน่าจะมีคุณพลอยอยู่ในล็อต 2หรือเปล่า
ก็ลุ้นอยู่เพราะว่าก็จะคล้ายๆกับคดี Forex 3D เนาะตอนนั้นน่ะ
อืม ใบเตยใช่ไหม
คุณแมนไป ใบเตยก็ตามไปทีหลังเพราะว่าตรวจสอบเรื่องของ เส้นเงินแล้วมันพบอ่ะคือตั้งแต่
มันต้องพัวพันอยู่แล้วล่ะสามีภรรยา อ๋อ
ล่าสุดพอดีมีข้อมูลมาล่าสุดตล.เพิ่งส่งมาเมื่อกี้สรุปแล้วเนี่ยจนถึงวันที่20หรอ
4,700ใช่ไหม4,000กว่า ผู้เสียหาย
ทำไมของตล.เพิ่งจะ
5,000แล้วเมื่อเช้าเนี่ย4,700
5,648 ราย รวมมูลค่าความเสียหายทั้งสิ้น 1,611 ล้านบาทก็ยังน้อยนะ
น้อยเพราะว่าก็ยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่
ก็ยังน้อย พอหรอก
ได้ไปแจ้งความเราก็ยังไม่ได้แจ้ง
<chuckles>
โดนไป 2,500ยังไม่ได้แจ้งถือซะว่าเป็นค่ากาแฟ
โอ้ย แล้วกาแฟกินได้เหรอก็เอาไม่เอาไม่เอา
กินได้มันก็คือกาแฟธรรมดามันไม่ได้แบบ
ไม่ก่อมะเร็งด้วยไง จำชื่อไม่ได้ เออแต่เคยเช็คแล้วอะ
กินไปหมดแล้วกินไปหมดแล้วช่างมันอย่าไปตรวจไม่ตรวจก็ไม่เจอ
เออ
<laughs> ก็ไม่ได้กินเพิ่มแล้วกินมา
เป็นเงิน เจ็ด โอ้
อะไรนะ
เป็นเงินสด7 ล้านเองทรัพย์สินอื่นๆก็ของแบรนด์เนม
ก็ต้องรอขายทอดตลาดส่วนใหญ่พวกนี้ก็ฟอกถ้าจะมันถึงได้โดนข้อหาฟอกเงินด้วยเพราะว่ามันไปหลุดอยู่ที่แบรนด์เนมทั้งหมด สนุก
อืม
มีความสนุกหน่อยอยู่ตรงอ๋อภรรยาบอสพอภรรยาเก่า ที่ตอนนี้คนเริ่มขุดกันอีกแล้ว
เออ
เพราะว่าตอนแรกที่เขามาออกรายการโหนกระแสใช่ไหมแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ติดต่อกันเลยแล้วก็เขาโดนพลอยโดนอายัดไปด้วยทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยเงินที่เขาได้มาจากบอสพอเนี่ยเป็นค่าเลี้ยงดูบุตร หนึ่งเดือนละ100,000ต่อมาเขาใช้ไม่พอก็เพิ่มเป็น160,000ซึ่งทนายเดชาก็ให้คำแนะนำเขาไปว่า
อืม
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆสามารถดีแคลร์ได้ชี้แจงได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่ว่าก็มีคนไปขุดว่าจริงๆหรอไม่ได้รู้เรื่องจริงๆหรอใช้เงินขนาดนี้ของสามีไม่รู้เรื่องจริงๆหรอว่าสามีเอาเงินมาจากไหนอะไรยังไงน่าจะมีมากกว่านั้นที่ทำให้ปปงเนี่ยตัดสินใจอายัด ตอนนี้ก็เริ่มมีการขุดออกมาแล้วว่าจริงๆก็ พูดไม่ตรงปกเหมือนกัน
อืมอดีต
ไม่ อดีตภรรยา เพราะว่าภรรยาปัจจุบันกิ๊กเขาเรียกอะไรนะคนปัจจุบันเข้าไปด้วยกันนี่
อืม
ใช่ไหม
แล้วคือเขาชอบผู้หญิงเหรอ
คนที่ ผู้หญิง แฟน
เหรอ
ภรรยาเขายืนยันว่าเขาเมื่อก่อนเนี่ยหน้าตาดีแล้วก็มีผู้หญิงมาชอบเขาเยอะมาก
เหรอ
เขาชอบผู้หญิงแต่อาจจะเป็นเพราะว่าการที่เขาเปลี่ยนแปลงหน้าตาจนมันเป็นเหมือนปัจจุบันน่ะคนก็เลยมองว่ามันไม่เป็นเปลี่ยนรสนิยมอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยภรรยาเขายืนยันว่า
มันเป็น
เขาเจ้าชู้อ่ะพูดง่ายๆแล้วก็จริงๆก็มีเรื่องเยอะมีเรื่องผู้หญิงเยอะแต่ว่าคือจริงๆอ่ะมีคนบอกมีข้อมูลบอกว่าเขาเองอ่ะรวยก่อนดิไอคอนนะคือตอนมาอยู่ดิไอคอนเนี่ยตอนที่มาทำดิไอคอนเนี่ยก็มีอยู่หลายสิบล้านแล้วนะเพราะว่ามาได้เขาขายของเก่งอ่ะก่อนหน้านี้ก็อยู่บริษัทขายตรงมาก่อนใช่ไหมแล้วก็พอมาอยู่ที่นี่ก็มีหลายสิบล้านแล้วซึ่งระหว่างนั้นนะมีผู้หญิงเยอะแฟนเขาบอกแต่ว่าที่เขาต้อง
อืม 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 อืม
ยอมตัดสินใจหย่าขาดจริงๆเนี่ยเป็นเพราะว่ามันเหมือนมีผู้หญิงคนนึง ซึ่งก็มีข่าวลือว่าก็คือ1 ใน 18คนที่ติดร่างแหกันไปด้วยเนี่ยคือผู้หญิงคนนี้คือเหมือนแบบไม่หยุดอ่ะ
อืม
คือเหมือนแบบเป็นผู้หญิงที่ไม่ใช่แค่แบบเหมือนไปไปมามาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจนทำให้แบบภรรยาไม่โอเคก็เลยตัดสินใจหย่า แล้วหลังจากนั้นก็เปิดตัวกันชัดเจนเขาก็ว่ากันอย่างนั้นเนาะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า จะมีไหมเป็นล็อต 2แต่เงินน่ะโดนอายัดไปเรียบร้อยแล้วแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ หลังจากที่ทนายเดชาเนี่ยส่งทนายกุ้งไป
ไปแจ้งความท่าน
ร้อง ใช่โอ้อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบ after shock ตามมาอีกเยอะนะทนายนิด้าเองออกมาชนกับ ทนายเดชาใช่ไหม
ใช่เพราะไปพูดว่าไม่ผิดก็ดูเหมือนว่าจะไม่ผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทีเนี้ยประเด็นก็คือว่า
ก็
ตอนนี้เขาก็วัดกันนะว่าขนาดตอนที่ท่าน พระมหาไพวันกับมหาสมปองอ่ะยังแสดงความรับผิดชอบเลยกับสิ่งที่ทำไปอ่ะทีนี้ท่านวออ่ะจะรับผิดชอบยังไง
แต่เขามอง
เพราะว่า
<coughs> แต่มันก็มีการมองต่างมุมเพราะว่าอย่างตอนที่แพรรี่กับมหาสมปองเนี่ย เขาเป็นการไลฟ์สดออกทั่วเหมือนเป็นสาธารณะแต่ของท่านวอเนี่ยก็คือถ้ามองในมุมที่ให้ความเป็นธรรมกับท่านหน่อยก็คือว่า พูดในสถานที่ปิด และเป็นการพูดกับ สมาชิกของ ดิไอคอน ทั้งนั้น ก็เลยมองว่ามองไปตามที่ท่านพูดแหละว่ามันเป็นเหมือนแบบไปเขาเรียกอะไรนะเป็นคารมของนักพูดที่ไปตาม
อืม ใช่
อารมณ์นั้น
คือพูดได้ตาม ด้วยอารมณ์นั้นแล้วก็คืออยากจะให้การบรรยายเนี่ยสนุกอะไรเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าทีนี้ถ้าย้อนไปดูแล้วเนี่ยมันก็ชี้ได้ว่าเรื่องของความเหมาะสมเพราะว่าที่ดิไอคอนน่ะไม่ได้เชิญไม่ได้นิมนต์ท่านน่ะแค่รูปเดียวนิมนต์รูปอื่นด้วยพอย้อนไปดูพระรูปอื่นน่ะไม่มีใครจะต้องมานั่งพูดแบบนั้นเลยก็มีการเทศนาธรรมแบบปกติธรรมดาเรื่องความกตัญญูเรื่องความดีความดีความชั่วอะไรเงี้ยก็ปกติไม่เห็นมีใครต้องพูดลักษณะแบบนั้นมันก็เลยไปสอดคล้องกับเงินที่ถวายไป1
ใช่
ล้านบาทว่าต้องขนาดนั้นเลยเหรอแล้วคิดว่ามันก็คงจะไม่ใช่แค่1 ล้านบาทแค่นั้น
แล้วก็มี
ที่ได้ นั้น
<coughs> แต่ล่าสุดมีพระอีกองค์หนึ่งที่ได้รับเงินบ่อยมากเลยนะหลักแสนอยู่ตลอดเวลา
ใช่ก็คือแบบว่าโอนไป200,000 300,000 400,000คือแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
โอนเงินไปค่าอะไรอ่ะ
ทำบุญ
เออแต่
ปกติก็
ฟอกเงินไงมันเลยกลายเป็นเรื่องของการฟอกเงินไงเรื่องแบบเนี้ย
ใช่ก็เลยมันก็เลยมีอีกประเด็นขึ้นมาค่อนข้างชัดในเรื่องของการฟอกเงินว่าเพราะว่าเงินทำบุญส่วนใหญ่เงินซื้อแบรนด์เนมเงินทำบุญส่วนใหญ่พวกนี้ถูกมองเรื่องของการฟอกเงินทั้งสิ้น
ถูก
เพราะว่ามันมีอย่างน้อยมันสามารถใช้ใบอนุโมทนาบัตรมาลดหย่อนภาษีได้2 เท่า
ใช่ใช่ เนี่ยสะดุ้งเลยนะเนี่ยเพิ่งจะไปซื้อกระเป๋าคิตตี้มาไม่รู้จะเป็นการฟอกเงินหรือเปล่า
แบรนด์เนมไหมจ๊ะ
เซเว่นอีเลฟเว่น
400-500ไม่นับหรอก400-500ก็ไม่นับหรอกจริงๆ ไม่ต้องคิดมาก
199
แล้วก็ทนายดังอีกคนนึงทนายต่อเต่า
ไม่ต้อง นั่นน่ะสิเนี่ยหาข้อมูลอยู่ใครพูด
ทนายต่อเต่าไม่ เอาไม่ใช่ทนายต่อเต่าพูดผิดเอาพิธีกรต่อเต่าก่อน
อ้าว พิธีกรตอน
พิธีกรต่อเต่า อันนี้ก็เยอะมากที่เชิญบรรดาบอสไปออกรายการเนาะ
แรก เป็นคนแรกที่คิดตั้งแต่คดีนี้ตั้งแต่เริ่มต้นคดีนี้เลยนะ ว่าทำไมถึงแบบ ทำไมถึงไม่โดนอ่ะพอถึงวันนี้ก็ คือเข้าใจป่ะคน feeling ของคนที่ไปอบรมอ่ะแล้วคือทุกคนจะเปิดคลิปเนี้ยให้ทุกคนดู
อืมอืม
ทุกคนก็เชื่อถือด้วยความที่เป็นรายการทีวีอยู่แล้วเป็นพิธีกรดังอยู่แล้ว แต่ท้ายที่สุดแล้วว่าคือคนไม่รู้เบื้องหลังของวงการมายาว่าเวลาไปออกรายการอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่เชิญแต่คุณต้องจ่าย
ก็จ่ายตังค์ ใช่
พอไปจ่ายเงินแล้วบริษัทได้รายการได้แต่ว่าคือคุณก็ไม่ได้รู้ว่าไอ้คนที่คุณเชิญมาเนี่ยมันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า แล้วก็เยอะ
ใช่ แล้วมันมีผลโอ้แล้วเยอะมากทุกคนไปออกรายการเขาเยอะมากจริงๆก็เขาไม่ได้มีรายการเดียวเนอะรายการอื่นที่ได้ยินมาก็ได้ข่าวว่าก็เก็บตังค์แขกรับเชิญทุกรายการนะ
เป็นพิธีกร ถูก แต่ประเด็นคือว่า
ใช่
เนี้ยของพิธีกรดังคนเนี้ยไปเยอะ แล้วก็ ถูกนำมา
เกือบครบน่ะ เกือบครบ18บอสอ่ะใช่ไหม
ถูกนำมาใช้
ยกเว้นบอสดารา
การ หลัง
แล้วบอสดาราก็มีคลิปด้วยนะบอกอย่าง
การ
แซมยุรนันท์เนี่ยไปช่วยเปิดตัวที่กัมพูชาด้วยนะเห็นคลิปยัง
ทำชื่อ เห็นคลิปแล้วแต่ว่ายังไม่รู้ว่าเขาแปลมาให้เสร็จหรือยัง
แปลเสร็จแล้วนี่
แปลเสร็จแล้วใช่ไหมเห็นบอกว่าจะแปล
ใช่
ไปดู
แปลเสร็จแล้วก็มีการไปเปิดตัวที่กัมพูชาคือถ้าจะบอกว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์บางทีมันก็ดู คาบเกี่ยวไปนิดนึงเพราะว่าการขึ้นเวทีที่พูดชัดๆว่าตัวเองเป็นบอสเป็นผู้บริหารช่วยเข้ามาดูแลเรื่องนู้นเรื่องนี้มันมากกว่าหน้าที่ของพรีเซนเตอร์ แล้วก็ยังมีรายได้ต่อเดือนอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็3บอสเนี่ยหนักแหละ บอกเลยว่า3บอสเนี่ยค่อนข้างจะหนักพอสมควร แล้วก็อ่ะมาถึงทนายต่อเต่าดีกว่า
นั่นน่ะสิกำลังหาข้อมูลอยู่ทนายต่อเต่า ว่าต้นตอมาจากไหน
น่าจะมาจากทิศทางเดียวกันกับทนายนิด้า
ไม่คือใครเป็นคนเปิด คืออยากรู้ว่าต้นตอการเปิดเรื่องนี้มันมาจากใครจะได้รู้ที่มาที่ไปว่าแบบ ทำไมอยู่ๆถึงมาพูดเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นเสียงกระซิบจากสายลมมา
คือจะ คน hidden agenda หมด ไม่มีใครทำอะไรเพื่อ จริงๆหรอก คือมันมี hidden agenda ไปหมดอะอย่างเรื่องของศิระทำไมศิระถึงออกมาที่จะต้องแบบว่ามา ขุดมาช่วยนู่นนี่นะเพราะมันก็เป็นเรื่องของการเมืองก็ไปเอี่ยวการเมืองอีกทำไมถึงต้องเอาสามารถมาพูดในเรื่องของการที่ เรียกรับเงินเพราะว่าแน่นอนเพราะว่ามันก็ต้องแบบจะต้องกระทบไปถึง คนที่อยู่เหนือไปอีกก็เป็นเรื่องของการเมืองอีกซึ่งเลยก็ต้องดูมาที่ไปของแต่ละเรื่องเนี่ยใครเป็นคนเปิดเพราะว่าเราจะได้รู้
ใช่
background ของแต่ละคนว่าแต่ละคนที่พูดออกมาเนี่ยมันมี hidden agenda อะไรบ้าง แต่ว่าทีเนี้ยพอไปพูดถึงทนายตั้มเนี่ยก็เลยกำลังจะงงๆว่าทำไมอยู่ๆถึงแบบ
เราพูดชื่อเลยนะ
ชื่อตั้มเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เปล่าละเธอนะเมื่อกี้พูด
อ๋อ ก็พูดต่อเต่าว่าเห็นบอกว่ามีคนพูดถึงว่าทนายแบรนด์เนมแกรมก็น่าจะเป็นทนายตั้มแต่ว่าก็อยากรู้ไงว่าทำไมคุณถึงต้องมุ่งไปถึงตรงนั้นถึงอยากจะรู้
ก็คือคุณทนายตั้มก็ออกมาปฏิเสธเลย อย่างรวดเร็วเพราะจริงๆทนายตั้มเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ โอ้ออกมา take action แรกๆเลยมั้งใช่ไหม
ทนายตั้มเนี่ยก็พาผู้เสียหายแล้วก็เป็นคนรวบรวมทนายทั้งหมดเพื่อที่จะให้ผู้เสียหายเนี่ยไปร้อง
ใช่
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแต่ว่าทีเนี้ยคือมันมีเรื่องที่ น่าตลกมากนะเรื่องเนี้ยวันที่ทนายตั้มเนี่ย เป็นเหมือนดีมทีมใช่ไหม ที่จะต้องแต่ละคนไปร้องที่สอบสวนกลางอ่ะซึ่งประเด็นก็คือว่า
ใช่
พอเราไปถามทนายแต่ละคนว่ามีเคสกี่คนอะไรอย่างเงี้ยมีเคสมีเบอร์ไหมสรุปว่าเอกสารที่ทนายตั้มส่งให้ทนายแต่ละคนน่ะปิดเบอร์มือถือคือขีดเบอร์มือถือออกหมดเลยก็คือไม่ให้แต่ละคนน่ะมาประสานงานกับเคสผู้เสียหาย แล้วจะร้องเพื่อ
นี่ไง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 
เอามา
นี่ไง ทนายตั้มน่าจะออกมาจาก สำนักข่าวย่านบางนาจ้ะ เพราะทนายตั้มโพสต์หน้าเฟซบอกว่านี่คงจะเป็นครั้งแรกที่จะฟ้องนักข่าวสุดยอดแห่งการโยงสุดยอดแห่งกาวสุดยอดแห่งการใส่ร้ายผมว่าใครฟังคลิปต้องคิดว่าผมคือผม
หรอไหนดู อ๋อ
และทุกคนที่ออกมาช่วยคดีนี้คือเลวหมด
อืม
FC ช่วยเข้าไปฟังกันหน่อยแล้วบอกทีว่าเขาต้องการสื่ออะไรแล้วก็แฮชแท็กสำนักข่าว บางนา
อืม
ในรายการสืบสวนความจริง ก็ไปฟังแล้วกัน The Icon Big Boss ตัวจริงรับลวงพลาง
อืม
ส่วน เมื่อ4 ชั่วโมงที่แล้วทนายตั้มเองก็โพสต์อีกบอกว่า ก่อนที่ตำรวจจะออกหมายจับแก๊ง The Icon ลุกขเทวดาได้ส่งลูกกรอกลุกขเทวดานะเทวดาส่งลูกกรอกไปวางแผนกับปีเตอร์ปีเตอร์ก็คือ1ใน18คนที่โดนใช่ไหมที่ร้านแมคโดนัลด์ย่านรามอินทรา พรุ่งนี้ผมจะนำหลักฐานต่างๆไปมอบให้กับอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษครับ ดีลลับแมคโดนัลด์
อืม
พรุ่งนี้จะมีอีก
แหล่งนี้อ่ะ
อะไรนะ
ถ้ามาจากแหล่งนี้อ่ะ
แล้ว
เดี๋ยวโดนฟ้อง <chuckles> เดี๋ยวจบรายการแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เนี่ยแล้วเรามาเปิดอย่างเงี้ยแล้วคนก็
<chuckles>
inbox มาแล้วกัน
รายการเราดังแล้วไงใจว่ารายการเรามันดังแล้วเนี่ยพูดออกไปเนี่ยคนก็ติดตามแล้วคนก็จะรู้แล้วเราก็เพิ่งจะออกจากวงการตรงจุดบางนามาไงแล้วเดี๋ยวก็จะแบบว่า คุณน่ะเกลียดกันหรือเปล่าคอมเมนต์กันหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ ไม่ได้คอมเมนต์กัน
อ่ะโอเค หมดเรื่องทนายมีเรื่องอะไรอีกอ๋อวันนี้แต่มีทนายนะวันนี้ท่านสภาทนายความเข้าไป
เดี๋ยวจะหาว่า
แสดงตัวที่กองปราบใช่ไหมบอกว่าจะออกมาคือออกมาไปแถลงข่าวอะที่กองปราบแล้วก็ออกมาบอกว่าแล้วบอกว่าจะช่วยเป็นฟ้องคดีแพ่งให้กับผู้เสียหาย โดยที่ ไม่คิดมูลค่าใดๆกันจอมพลังกับคุณอะไรนะธนกฤษใช่ไหม
ธนกฤษ
ธนกิจพาไปแถลงข่าวนะจ๊ะบอกว่าจะเข้ามาช่วยในเรื่องในส่วนของคดีแพ่งคือทุกวันนี้มันเป็นคดีอาญาอยู่ใช่ไหม แต่ถ้าอยากได้เงินคืนมันต้องเป็นคดีแพ่งแล้วก็วันนี้
ใช่ค่ะ ซึ่งคดีแพ่ง กว่าคดีอาญาอีกนะพอเป็นคดีอาญาเอ๊ะคดีแพ่งนะใช่ คือจริงๆแล้วว่า ต้องให้มันเป็นคดีอาญาคือคุณต้องไปอาญาก่อนถ้าเกิดคุณไปแพ่งเนี่ยแล้วคือต้องให้อาญาเสร็จก่อนแล้วคุณถึงจะไปแพ่ง
ก็คือต้องให้อาญาพิจารณาความผิดก่อนแล้วถึงจะมีการฟ้องแพ่งเพื่อเรียกค่าเสียหายในสเต็ปของการฟ้องร้อง
ถ้าคุณอยู่ๆปัดอาญา ไปแพ่งเลยทีเนี้ยคุณจะได้แค่ค่าเสียหายคุณจะไม่ถูกดำเนินคดีอาญากับไอ้คนพวกกับคนกลุ่มนั้นเลย ก็เลยแบบ ทนายยังไงเนี่ย
เอ๊ยยังไง
หรือว่าคือ ยึดทรัพย์
ฟ้องซ้ำเขาบอกว่ามีผลในเรื่องของการยึดทรัพย์ไง
ไม่ หรือ อย่างนี้หรอมันก็แบบเฮ้ยไม่ได้นะมันต้องแบบ
พูดถึงยึดทรัพย์วันนี้ยึดรถมา4 คันนะจ๊ะเขาบอกว่าเป็นรถของบอสพอลกับบอสกัน มี
ที่
รถ
ได้ โอ้ยดูแลก็ ไม่เป็นไร ก็เป็นรถที่เขาได้ไอ้นี่ได้ของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ยใช่ป่ะ รอดู
แต่เรื่องของรถเนี่ยก็มีหลายคนแย้งนะอย่างรถมัสแตงของกันน่ะเขาก็บอกว่าจริงๆมันมีก่อนดิไอคอน ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย ก็น่าจะหลุด หมายถึงว่าเพราะว่าทรัพย์ที่จะถูกยึดมันต้องเป็นทรัพย์ที่ได้หลังจากการเกิดเรื่องถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าทรัพย์อะไรที่มันเขาสืบสวนได้ว่ามันมาก่อนที่จะมีปัญหา พวกนั้นน่ะน่าจะหลุดจริงๆเนี่ยกันเขาก็มีอะไรมาก่อนพอสมควรเหมือนกันทั้งสองคนนะเนาะ
ไม่ใช่ เพราะว่าถ้ารถคันนั้นเป็นเงินของบอสพอลที่ได้มาจากการ ทำ ดิไอคอน ก็ถือว่าผิด ถือว่า
นั่นไงหมายความว่า
อันนี้คือ
ถ้าสมมุติว่าเป็นรถที่อย่างของกันเนี่ยมันจะมีรถมัสแตงคันหนึ่งที่เขาโอ้โหโพสไอจีโชว์มาตั้งนานละ ตั้งแต่ก่อนที่จะมีดิไอคอนแบบเนี้ย ก็น่าจะหลุดอยู่ ประมาณหนึ่ง สรุปว่าพรุ่งนี้เนี่ยกระแสมันก็ยังจะไปที่ดิไอคอนแหละเนาะต้องรอไปดูทนายตั้มแล้วล่ะแบบเนี้ย
พรุ่งนี้ต้องรอดูเรื่องของการออกหมายล็อต2ตอนนี้ทุกคนจับจ้อง2แล้วเพราะว่า ข้อหาที่ตำรวจตั้งเพิ่มเนี่ยก็คือเรื่องของอั้งยี่ซ่องโจร ซึ่งตรงนี้ตำรวจ
ใช่
กลางเนี่ยก็จะไปแจ้งข้อหาเพิ่มในเรือนจำเนาะซึ่ง ประเด็นนี้ก็เลยทำให้ เห็นว่าพอเป็นเครือข่ายแล้วเนี่ยชุดแรกอะโดนไปแล้วทีนี้ก็เหลือชุด2ก็คือพวกแม่ข่ายต่างๆที่เป็นหัวหัวของ ดิไอคอน ว่าจะโดน กันกี่คนมีใครบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่าลืมว่ามันก็ยังมีกลุ่มอัยการอีกนะ กลุ่มอัยการที่เป็นสามีของบอสที่ถูกจับ
ใช่ ใช่
ไป
มีคนหนึ่งที่เขาแชร์เยอะมากเลยใน
นี้
Facebook อะว่าเป็นแบบตำแหน่ง Emperor เลยนะสองสามีภรรยาเนี่ยตำแหน่งเดียวเลยยอดขายเป็นพันล้านเลย
ใช่ ซึ่ง ใช่นั่นแหละก็ต้องจับตาดูอันนั้นว่า แต่ตำรวจว่ากำลังเร่งครับกำลังเร่งอยู่ครับ
ก็สงสารเนอะอาจารย์อานนท์บอกว่าเขาไปเห็นการทำงานของตำรวจแล้วสงสารสภาพแต่ละคนคือแย่มาก น่าจะ
ใช่แล้วก็คือการสอบสวน
หนักพอสมควร
แต่ไหนแต่ไรที่อันเนี้ยคือตำรวจก็รู้ดีกันอยู่แล้วว่าพนักงานสอบสวนเนี่ยมีน้อยแท่งพนักงานสอบสวนมันโตช้าก็เลยไม่ค่อยมีใครเป็นพนักงานสอบสวนแต่เนี้ยก็เหมือนว่าให้ระดมพนักงานสอบสวนเนี่ย ในสังกัดตัวเองเนี่ยมาช่วยทำเรื่องนี้หมดเลยแล้วก็ยังบอกอีกว่าไม่ให้กระทบกับคดีที่เกิดขึ้นในท้องที่ตัวเองก็เลยแบบ เหนื่อยจริงอ่ะต้องบอกว่างานนี้ตำรวจเหนื่อยจริงแต่ก็อย่างที่เคยบอกไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าพอผบ.ตร.เนี่ยตั้งคนนี้ขึ้นมา ตั้งท่านพลตำรวจโทอัครเดชขึ้นมาเนี่ยก็มั่นใจว่ายังไงท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ ไม่รอด
โอเค งั้นเราต้องรีบไปฟ้องละเราต้องรีบไปแจ้งความด้วย 2,500 ของเรา
โอเครีบเลย
อ่ะจบดิไอคอนต่อขอปิดท้ายด้วยเรื่องช้างหน่อยได้ไหม คนใครมีมันเงียบๆนิดนึงแต่มันก็มีคนตามอยู่ประมาณนึงเรื่องช้างพลายดอกแก้ว ของ
ย้ายที่ยังย้ายไม่ต่อ
ยังย้ายไม่ได้เหตุผลคือถ้าพอไม่เกิดเรื่องเมื่อก่อนเนี่ยเราตามคุณหนูนาเพราะว่าแกย้ายพลายศักดิ์สุรินทร์กลับมาจากศรีลังกาใช่ไหมเราก็เข้าใจว่าโอเคย้ายข้ามประเทศอะเนาะแต่ว่าเราก็เพิ่งรู้ว่าการย้ายช้างแม้กระทั่งย้ายในประเทศแค่ย้ายฟาร์มเนี่ยก็คือยุ่งยากมากเพราะว่าพลายดอกแก้วเองเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเลี้ยงด้วยควานเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเหมือนแบบเป็นสัตว์ที่มันไม่เชื่อฟังคำสั่งดื้อแล้วก็เขาไม่พยายามที่จะไม่ใช้ยาสลบ
อืม ดื้อ
แต่การที่จะไม่ใช้ยาสลบแล้วจะเอาช้างตัวใหญ่ๆขึ้นหลังรถแล้วก็กว่าจะไปถึงอีกฟาร์มนึงเพราะว่าเส้นทางมันก็คดเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ลำบากเพราะฉะนั้นวิธีที่เขาใช้คือการเอาช้างอีกตัวหนึ่งเข้าไป
อืม
ทำความรู้จักเอาช้างผู้ชาย เอาช้างอีกตัวหนึ่งเข้าไปทำความรู้จักแล้วก็ เพื่อที่จะได้ชักจูงกันออกมาแต่ว่า
อืม
ก็ตามปฏิบัติการมา2 วันแล้วนะยังไม่สำเร็จ ยังมีปัญหาอยู่พอสมควรก็เขาพยายามจะใช้ในวิธีนี้ให้มันดูเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดแล้วก็ทำลายช้างน้อยที่สุด นี่คือปัญหาการที่เขาบอกว่าการที่เลี้ยงช้างคือมันต้องแยกออกระหว่างอันนี้ส่วนตัวก็คือมันต้องแยกออกระหว่างการคือตราบใดที่คุณเอามันมาอยู่กับ
อืม
นอกป่า ไม่ว่าคุณจะบอกว่าเป็นยังไงก็ตามอ่ะมันก็คือผิดธรรมชาติอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีกับวิธีการเลี้ยงและวิธีการควบคุมอ่ะ จะมาบอกว่า
อืม
เอามันมาออกมาแล้วก็ยังอยากจะให้เขาอยู่เป็นธรรมชาติมันไม่ได้ไงถ้ามันจะให้เขาอยู่เป็นธรรมชาติคือการปล่อยเขาเข้าป่าให้เขาไปมีสัญชาตญาณของสัตว์ป่าแต่ถ้าคุณเอาสัตว์ป่ามาอยู่แล้วคุณบอกว่ามาปล่อยมันก็ไม่ใช่ปล่อยอยู่ดีอ่ะมันก็อยู่ในที่กักกันอยู่ดีแล้วก็
ถูก
อันนี้พูดเป็นกลางนะอันนี้พูดความเห็นส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่บอกว่า พอมันเวลามันเกิดเรื่องแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายช้างระหว่างน้ำท่วมอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากในการควบคุมเหมือนกับเราเลี้ยงหมาที่มีปัญหาเยอะแยะที่ว่า พอเลี้ยงแล้วมันควบคุมไม่ได้ปัญหามันก็เกิดใช่ไหม ก็อันนี้ก็เอาใจช่วยแหละก็จะได้จบเรื่องนี้
ใช่ กับเรื่องไอ้เรื่องช้างที่แบบว่าออกมาเลี้ยงข้างนอกเหมือนกันนะคือแม้แต่เลี้ยงข้างนอกอะคือคุณก็ต้องมีควานประจำตัว
ถูกถูกถูกมันต้องมีคนควบคุมอ่ะเหมือน
นะ เออ ถูก ไม่หรอกคือ
มัน
ไอ้เรื่องของการเคลื่อนย้ายที่ยากนะแต่ว่า มุมหนึ่งก็คือมีคนเล่นเกมด้วย
ใช่ใช่
มีคนเล่นเกมจริงๆแล้วมันไม่ได้มีความยุ่งยากอะไรขนาดนั้นเพียงแต่ว่าคือคุณน่ะไม่ได้ปล่อยข้อมูลทั้งหมดมาเท่านั้นเอง
ก็
ไม่เห็นแก่ช้างจริง
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวมาตามกันนี่แหละ 2-3 เรื่องอยู่แค่นี้แหละตอนช่วงนี้เนาะแม่ตั๊กป่วยแม่ตั๊กบอกไม่ป่วยมีข่าวลือว่าแม่ตั๊กป่วยปวดท้องหนักมีการพบเนื้องอกในมดลูกแม่ตั๊กอ่ะ
ๆพบทันทีพอคิดติดคุกแล้วพบเลย
ใช่แต่ว่าก็มีข่าวแก้ออกมาแล้วเมื่อช่วงเย็นบอกว่าไม่ได้เป็นอะไร
โอเค
จบนะก็ไม่เป็นอะไรก็ยังอยู่ตรงนั้นรอดำเนินคดีต่อไปนะจ๊ะผู้เสียหายก็รอต่อไปอีกเคสหนึ่งแม่ตั๊กก็ต้องขอบคุณ ดิไอคอนเนาะ
อุ้งอิงก็ต้องขอบคุณดิไอคอนนะคะไม่งั้นก็โดนซัดแหลกจ้ะ
โอ้ช่วงนี้หนักมากหลายเรื่องนิรโทษกรรม
หนักไป เรื่องเรื่อง
ฟัดกันในสภาหนักมากก็
ถูก
ได้ดิไอคอนนี่แหละช่วยกลบกระแสทุกสิ่งทั้งที่ในสภาจริงๆตอนนี้ก็วุ่นวายเหลือเกินเนาะ
5 ตุลานี่ก็เรื่องคดีตากใบอีกโอ้ยเยอะแยะจริงๆเรื่องการเมืองมีเรื่องหลายเรื่องมากพอดีมีคดีดีไอ
ใช่
ถือว่าเดชะ
ตากใบก็กำลังจะหมดอายุ ใครนะพิสารใช่ไหมก็เอาตัวรอดไปแล้ว
ใช่ วิสารก็
แต่ก็มีคนถามว่าเอ้ยการลาออกของเขามาสำเร็จจริงๆเหรอ
การลาออก
มีคน
คือท้ายที่สุดแล้วก็จะไม่สามารถจะเจอคุณพิสารได้เพราะไม่งั้นคุณจะรู้ว่าใครเป็นคนสั่งการคดีนี้
ใช่มันก็ต้องออกมารูปแบบนี้แหละโอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาตามกันใหม่เนาะว่ามีอะไร
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ ไปบ้างนะคะแต่ว่ายังไงก็ยังรัก แฟนคลับเล่าไปเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณยอดติดตามที่ยอด Subscribe ที่เพิ่มเป็น 7,000 ในเวลารวดเร็วแล้วก็กดอีกเนาะกดติดตามกด Subscribe กันได้อีกเยอะๆนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ